ครับผมครูสุเทพนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปกางเกงขาสั้นให้ดูนะฮะ วิธีสร้างกางเกงขาสั้น ก็ใช้หลักสูตรกางเกงขายาวเนี่ยเป้าวิธีสร้างเหมือนกันครับ นะมันมี เปลี่ยนแปลงนิดหน่อยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูครับ นะลงมาหนึ่งไม้บรรทัดนะฮะ ด้านข้างก็ลงมาหนึ่งไม้บรรทัด นะฮะ อ่ะเรามาดูเส้นเป้า เนี่ยเป้าเนี่ยฮะเป้าลึกเนี่ยฮะสามสิบนิ้วนะฮะ ผมเทียบเป็นเซนเท่ากับเจ็ดสิบเก้าเซนนะ เจ็ดสิบเก้า นะฮะ ลบสิบสองเหมือนเกงขายาวอะฮะ เจ็ดสิบเก้าลบสิบสอง เท่ากับหกสิบเจ็ด หารสองสูตรเลยนะครับ หารสอง เท่ากับ สามสิบสามจุดห้า ลบหนึ่ง นะฮะเท่ากับ สามสิบสองจุดห้า อันนี้เป็นสูตรที่หนึ่งนะครับ วัดลงมาครับสามสิบสองจุดห้า สามสิบสองจุดห้า นะลากให้ขนานกับเส้นนี้นะฮะ มาดูเส้นสะโพก สะโพกได้เท่าไหร่ครับสะโพกสามสิบเจ็ดนิ้ว ผมเทียบเป็นเซนเท่ากับเก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่ หารสี่ สะโพกนะครับเก้าสิบสี่หารสี่ เท่ากับ ยี่สิบสาม จุดห้าลบหนึ่ง เท่ากับยี่สิบสองจุดห้า อันนี้สูตรที่สองนะครับ ยี่สิบสองจุดห้า ยี่สิบสองจุดห้า นี่ผมก็พยายามจะเลื่อน ให้มันลงเฟรมไม่รู้ว่าจะได้ไม่ได้นะฮะเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ พยายามจะไม่ให้มันตกเฟรมเลื่อนไปเลื่อนมาโอเคครับ นะฮะ มาดูสูตรที่สามครับยกสะโพกมานะฮะ สะโพกเก้าสิบสี่นะฮะ สะโพกเก้าสิบสี่หารสอง หารสองเท่ากับ เก้าสิบสี่หารสอง เท่ากับสี่สิบเจ็ด นะฮะหารสิบ หารสิบ เท่ากับ สี่จุดเจ็ดบวกสาม เท่ากับ เจ็ดจุดเจ็ด นะฮะ เจ็ดจุดเจ็ด นะฮะ อันนี้สูตรที่สาม อ่าแทงขึ้นไปเลยฮะ เจ็ดจุดเจ็ด เจ็ดจุดเจ็ด นะฮะ ตีให้ขนาน นะครับ อ้าวยกตรงนี้จากนี้นะฮะ เจ็ดจุดเจ็ด ยกมานี่ครับ เจ็ดจุดเจ็ด ลบสองเซนเท่ากับ ห้าจุดเจ็ด ห้าจุดเจ็ด นะฮะได้ตรงนี้นะ ห้าจุดห้าจุดเจ็ด นะครับ ห้าจุดเจ็ด ไม่รู้ตกเฟรมหรือเปล่าเมื่อกี้ อ่า ห้าจุดเจ็ด นะฮะแล้วก็แทงจากนี้เข้าไปหารสอง นะครับ หารสองนะครับเท่ากับสิบสี่ สิบสี่อันนี้เป็นเส้นกลางขาครับ นะฮะ ลากยาวไว้ก่อนเส้นนี้ก็ตั้งฉากลงมาครับ นี่ฮะ เจ็ดจุดเจ็ด เฮ้ย ห้าจุดเจ็ด ครับโทษทีครับ อันนี้โครงนะฮะ โครงของชิ้นหน้า โอ้โห เท่านี้ก่อนครับ